เหยื่อน้องเมีย กิ๊กนางเทพ เหยื่อพญางิ้วดำ
โอ้โห
ของบางคน ขาดเยอะ
โอเคขอบคุณครับ
มาครับผลงานเซียนเล็กครับเซียนเล็กงิ้วดำผลงานครับวันนี้ น้องหัวงอครับโอ้โหพี่น้องครับหาพึ่งเก้าเพิ่นนะ เพิ่นสาย นาดินครับ หนึ่งสองครับโทษนะครับหนึ่งสองสามโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ซอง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  เชตตี้ขอซองหน่อยครับข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้อหนึ่ง โอ้เด็ด เอาวางแล้วก็ได้ หนึ่งสอง หนึ่งสองอ่าโอเคครับ เบิ้งครับ ขาเป๋ของมือนี้ครับ <laughs> ผู้ร้ายของมือนี้ครับผู้ร้าย เบาเบาเบามันสิขาดโอ้โหขอหนึ่งครับ เออเสร็จอุ่นครับพระเอกคือเก่าของมือนี้โอ้ย โอ้ โห โอ้เส้นมากพี่ลึก นี่ครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ฮะ หนึ่งสอง มาแล้วบ่ใช่แล้ว ครับ งานนี้ดำวันนี้ครับ มาบุกละเอฟพี่น้องนะครับหลิวล้วนๆ โอ
โอ้้
ทำคันจะยกกระซ่านะ
นี่
โอ้
ครับ
ขึ้นหน่อยเถอะ
โอ้ย
มือเศร้าไปเฮ็ดอีหยังอยู่อุ้ย
โอ
หนึ่งจันครับเอ้า
้
อื
ยังว่า
ม
อืม
น้ำหนักร่วมผู้ใดแพ้เสียรถเต็มเจ้า
หล่อมากครับหล่อมาก พระเอกเลยครับผม
ครับถ่ายครับนี่ครับนี่
มื่อนี้ทดสอบ มาทดสอบ งิ้วดำ หนึ่งชั่วโมง พอแล้ว ก็มีตัวอยู่ครับ
ถ้าตรงนี้ไง โอเคครับ
ครับ
ส่งผลงานบ่อหนองสิมครับ เซียนอ้น
เบ็ดคันเดียวครับ
เบ็ดคันเดียว ของผมแค่นี้ครับ อันนี้ของเซียนอ้น